จังหวะวันนี้ พวกเราเปิดแอร์
22 องศา
2ตัวนะครับวันนี้ เย็นมากเลยนะครับตอนนี้ ตรงนี้นะ
มันนอนอาปากน้ำลายมันไหลได้นั่นนะ
เบื้องทางพี่ ไปหอดไซแล้วกูว่าบาด
จ่ายแล้ว
กูว่าไปว่าไปแล้ว กูสิจากมันเด้อเฮ้ยบาดไปจากมันทางหลังด้วย แบบอย่าเพิ่งเบาๆนะอย่ามันตื่นนะ แบบไปแบบจากนะหยุดมึงหยุด อย่าไป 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 จับขึ้น จับขึ้น <laughs> อันนี้ตื่น จานหมูอ้วน พี่นับ1 2 3นะครับ มันมื่นตาย โอ้ โอ้เลยมึงโอ้เลยโอ้เลยโอ้เลยโอ้ไขมันสะดุ้งหมดได้เหมือนกันโอ้เลยเกือบช็อก
จะเป็นเสียงหูกู
โอ้กับมันช็อกเองไหนโอ้ โอ้เลยโอ้โอ้โอ้รักกันรักกันรักกัน บอกแล้ว ยังเกิดขึ้นยังเกิดขึ้นคะ ยังเกิดขึ้น ยังเกิดขึ้นโอ้ย โอ้เลยกำลังนอนแบบแสบเลยอ่ะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าสักตายไปแล้วใครจะเลี้ยงพ่อเก่งคะ ฮะ โอ้โห ที่รักจะทำอย่างนี้นะคะ เฮ้ย
โอ้ยทำไร
ทำไรเนี่ยพังหมดเลย ยังวะ
อีสานมันตกใจแล้วมันลุกมาได้ ทำอะไร
ไม่ได้เห็นอย่าง
เลย
ไม่ได้ตั้งใจว่ากันนะ
เนี่ย
อยากเรียนน้ำเขาเนาะ โอ้ยเป็นไรนะลูกนะ มาแค่แกล้งนะ พี่หลังไม่เอาอย่างนี้แล้วนะคะ จากตื่นเลยเมื่อกี้ค่ะไขมันหมูแตกตัวเลยค่ะเมื่อกี้นะ หาเฮ็ดนะ โอ้ ต้องหัวใจวายขึ้นมาจะทำยังไงนี่
หนูตื่นยูบเลยเหรอลูก
ตื่นโยมเลยโอ้โห จาดกับจาดข้างๆจาดเนี่ยไปจาดจนจ้อยไปแม่มัน มันหนีไปนอนนั่งหมดละผมมันหนีไปนอนในห้อง สร้างของบาท
บาดมึงบาดมันหนีมึงบาด
บาทแม่ง บาทมันหนีสิไปนอนในห้อง
มันเดือมละอามึงคัก
บาทมันหนีไปนอนในห้องบาทมันเกลียดกากบาทฝังใจเลย
บามึงมันเดี๋ยวบางหนามันปวด
ไม่เป็นไรลูกมานี่มา มาเร็ว
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะนอนกับพ่อไม่เอา
มาเร็วมานี่เร็ว
อยู่กับพ่อสบายใจได้
มา
อย่าแกล้งนะ
มาเร็วมีพัดลมนี่มา
มันก็โตใหญ่
มานี่มา
ไม่เอาไม่กล้านอนละ
เอา
ไม่แกล้งนะ
อะไรไม่ได้ขอ
เอาไปด้วยบาทพอไปยืนตรงกลางแล้ว
เอาขอมือหน่อย เอามือหน่อย
โอ้ยสวยแต่ละ
ไม่ได้ขอ
สนใจเนี่ย สนใจแต่อีเดียวไอ้กูก็มีมือกันได้บักสนตีนไอ้กูก็ให้ได้
ไม่ได้ขอเอานี่มาขอมือ
บาดบาดมันน้ำกูกัน
ยะ
สู้มือนี่ฮักแต่อีเดียวเนาะแต่ละกูบ่อ้วนเนาะเออหยอกกูแน่เออ
เอาแต่
นักได้นี่อีสวยน่ะนักขึ้นหลายพร้อม
นั่นละ เห็นบ่เห็นบ่กูแต่หยอกก็ยังนี่ขาวกว่าขาวขึ้นหมีเนาะเป็นหยังกะฮักแต่อีสากผู้เดียว เวลาก็แกล้งกูแน่ช่วงนี้กูบ่ค่อยมีบทบาทเลยบาดมึงแก้วกูก็เลี้ยงก็ข้าวโพดนี่ละ <laughs>